โทษนะโทษนะครับ ถ่ายตั้งหนึ่งนาที บอกว่าโอกาสที่จะได้ปล่อยตัวอีก
ดีใจนะครับอ่าผมนะวันที่สามสิบเอ็ด หกห้ามกราหกห้ามากันใหม่ พักผ่อนอีกเดือนหนึ่งเต็มๆ <laughs> ครับนี่นะครับประวัติศาสตร์จารึกแล้วครับหนึ่งหนึ่งสองเจ็ดคนได้ประกันตัวเพนกวินไม้ลุงก็ไม่โดนเพิ่มโทษใดๆเพราะศาลให้ประกันตัวหมดทุกคนนี่แหละครับความยุติธรรมเริ่มบังเกิดแล้วครับขอบคุณนะครับทุกๆท่านดีใจด้วยครับ
ขอบคุณสื่อด้วยนะคะ
นะครับ เพนกวินไม้ลุงก็ไม่โดนไม่โดนเพิ่มโทษขอบคุณครับดีใจมากเลยทุกท่าน เนี่ยฮะแสดงความยินดีกับทุกๆท่านด้วยนะครับ ดีใจไหมครับท่านผู้ชมฝ่ายประชาธิปไตยวันนี้ได้รับความยุติธรรมแล้ว นะครับแล้วเดี๋ยวสามสิบเอ็ดนะฮะค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งครับ
แทนที่เราจะได้อยู่ข้างนอกอะเนาะ
ครับจากออสเตรเลียสวัสดีครับ
เมื่อกี้คุยกับเอ่อพี่ไม้ไอ้ลุงพี่มิ่งแล้วก็ทนายอานนท์นะคะเขาเขาก็สู้แล้วก็มีช็อตหนึ่งที่แม้แต่ตัวทนายอานนท์เองที่ยังอยู่ในเรือนจำเนี่ยเขาก็ยังพูดผ่านเลนกับผู้พิพากษาว่าทั้งหมดเนี่ยมีใครโดนหมายฝากขังหรือเปล่าเขาก็ยังมีความเป็นห่วงทั้งที่ตัวเองอ่ะก็ยังอยู่ในเรือนจำเราก็เลยรู้สึกถึงแบบใจเขามากๆว่าเฮ้ยตัวเองอยู่ในเรือนจำนะยังห่วงคนอื่นอีกเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ทางศาลก็บอกว่ามันก็ต้องเป็นหมายฝากขังไปก่อน แต่ก็ต้องรอดูกันว่าในขั้นตอนของการประกันตัวจะได้ประกันตัวไหมได้ประมาณนั้น
นี่แหละครับก็ขอบคุณมากนะครับพี่ครับขอบคุณมากครับจากกระเทยไม่สอบนะครับ
ขอบคุณครับ
ฮะ
พี่หอยบอกว่าจะเลี้ยงตีน้อยทุกคนเลยนะ
ไหนพี่หอย
แต่ว่าแต่ว่าเราอยากฝาก
ฮะว่าไงครับสวัสดีครับนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่โทษนะครับผมโดนคดีหนึ่งหนึ่งสองเหมือนกันใช่ไหมครับผม
ค่ะ ค่ะที่ของพ่อนะคะก็อยากฝากอ่าถึงคนที่ยังอยู่ข้างนอกรวมถึงเราด้วยนะคะก็คือถึงแม้ว่าวันนี้เราได้ออกมาแล้วแต่ว่าคือยังมีเพื่อนเราอีกหลายคนนะคะที่ที่ยังอยู่ข้างในแล้วก็ยังไม่ได้รับสิทธิการการประกันตัวแบบขั้นพื้นฐานแบบพวกเรา แม้วันนี้เขาจะยังอยู่ในเรือนจำแต่ความห่วงใยของเขา ยังมีต่อเราเสมอเขามีการถามกับอ่าศาลว่าพวกเราจะได้รับการปล่อยตัวไหมพวกเรามีหมายขังไหมอะไรเงี้ยค่ะความห่วงใยเขายังมีถึงคนข้างนอกตลอดเลยอยากฝากถึงคนที่ดูไลฟ์หรือว่าคนที่ยังอยู่ข้างนอกหรือว่าคนที่ยังสู้อยู่อะค่ะว่าฝาก กำลังใจให้พวกเขาฝากการต่อสู้ฝากการออกมายืนยัน อ่าในเรื่องสิทธิขั้นพื้นฐานหรือแม้กระทั่งการประกันตัว อย่าปล่อยใครไว้ข้างหลังแล้วก็อย่าอย่าทิ้งพวกเขาให้โดดเดี่ยวอะค่ะเราเราต้องไปด้วยกันขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ
ครับ ครับ ก็เออเราเราโดนคดีจากเอ่อที่ไหนครับ เอส ซี บี หรือว่าที่ห้าแยกลาดพร้าวครับผม
อ๋อ โดนจากการปราศรัยที่ห้าแยกลาดพร้าว
ห้าแยกลาดพร้าวนะครับก็คดีหนึ่งหนึ่งสองเหมือนกันนะครับผม
ใช่ค่ะวันนี้ก็คือหนึ่งหนึ่งสองทุกคนเลยค่ะ
คนนะครับเจ็ดคนเลยเนาะ
เจ็ดคนค่ะ
นั่นนะครับ
ค่ะขอบขอบคุณค่ะ
ก็โอเคนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับผมวันนี้
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับผมครับขอบคุณมากครับมีใครอยากจะพูดอะไรไหมครับผม
ดูหน่อยให้ดูไกลๆดูภาพรวมเลยครับ
หนูติดตามเพจ
ดีใจกันทุกคนนะครับ ไม่มีเงื่อนไขประกันตัวคนละหนึ่งแสนหกคนหกแสนไบร์ทสี่แสนนะครับแล้วก็รอดแล้วทุกคนดีใจด้วยครับ ฮะไบร์ทคนเดียวสี่แสนนะฮะแล้วก็อีกหกคนก็อีกหกแสนก็ประมาณหนึ่งล้านบาท นะแล้วก็รอดเป็นอิสระทุกคน
ก็โอเคนะครับรถบรรทุกก็ยังอ่า อ่ารถไม่ใช่ครับรถบรรทุกนี่ยังจะขนสินค้าอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่าครับ
รถทหารมาวิ่งแทนมีปัญหาอะไร
เออไม่มีครับท่านครับผมไม่มี
โอ้โหพนะท่านเล่นแรง
สนุกสนานกันไปนะครับหลายคน
นะครับ
เนี่ยมุมไหนของไอ้
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเราโผล่ไปดูกัน
แม่งเพียบเลยเห็นป่ะ เต็ม
อ่าครับเรื่องธรรมดานะ
ก็ขาดยิ่งเยอะ
ครับ
บอกแล้วยิ่งถึง <laughs> ขาดยิ่ง
โอ้โหมากันเต็มเลยวันนี้
ผมบอกแล้วให้พี่ดอยข่าวมา
ครับดีนะไม่ต้องไปผ่านตรงเขา
ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน
เพราะว่าเขาตั้งด่านเราก็เป็นเรื่องสิทธิของเขา
โอ้โห อะไรมันก็ค้นหา
ตอนจะไปไหนต่อ
ครับเดี๋ยวไปสาวรีครับ
ขอไปด้วยนะ
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
แล้วนี่ไปด้วยกันนะ
เอาละครับท่านผู้ชมงานทุกอย่างเรียบร้อยแล้วครับขอยุติการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้ นะครับกลุ่มไทยเน็กย้ำเตือนคุณทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ ครับทนายอานนท์เพื่อทำเพื่อสิทธิมนุษยชนจริงๆครับ ขอบคุณมากครับคุณแนทสวัสดีครับคุณสิริชัยสวัสดีครับสู้ต่อครับ